สวัสดีนะครับ ผู้ที่ติดตามเพจทอฝันการเกษตรทุกท่านนะครับ วันนี้นำทุกท่านมาชมมะม่วงแฟนซีนะครับ ซึ่งก็โตพอสมควรแล้วนะครับ ที่ผมรู้ชัดเจนแน่นอนก็คือ กิ่งนี้จะเป็นงาช้างแดงนะครับ นี่ครับลูกก็ โตพอสมควรเพราะได้ใส่ปุ๋ยอยู่บ้าง ไม่รู้ว่าใกล้สุกหรือยังนะครับ อันนี้ผมเสียบยอดใหม่นะเป็นมะม่วง ภาษาอีสานเขาเรียกว่ามะม่วงน้อยนะครับ แล้วก็ที่ผมสงสัยก็คือตรงนี้ครับผมไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์อะไร นะครับมีแก้มแดงๆอย่างเงี้ยนะครับ ดกด้วยนะครับเนี่ยมีหนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกนะครับ เจ็ด อันนี้ก็น่าจะพันธุ์เดียวกันนะครับ ส่วนนี้เป็นอีกพันธุ์หนึ่งนะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเป็นมะม่วงอะไร นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นอีกพันธุ์หนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกพันธุ์หนึ่งไม่รู้ พันธุ์อะไรเช่นเดียวกันนะครับ นี่แหละครับเป็นมะม่วงแฟนซีที่ผมเสียบยอดนะครับก็ได้ผลจริงนะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ